สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับคืนนี้มีฟุตบอลลีกา2เยอรมันลงสนามกันหลายคู่นะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นเกมระหว่างดาร์มสตัดเจอกับซังเพาลีนะครับดาร์มสตัดนั้นอยู่อันดับ7ของตารางนะครับส่วนซังเพาลีผู้มาเยือนนั้นอยู่อันดับ9ของตารางนะครับนัดล่าสุดของดาร์มสตัดนั้นพวกเขาออกไปเยือนคานซูนะครับแล้วก็แพ้ไป0-2นะครับในขณะที่ซังเพาลีเองนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเนินแบกนะครับที่นัดที่แล้วเหลือ10คนไปได้หวุดหวิดนะครับ1-0นะครับเจอกันวันนี้ค่อนข้างสูสีนะครับค่อนข้างสูสีนะครับผมไปพลิกดูเรทมานะครับปรากฏว่าเจ้าบ้านเป็นต่อหน้าราคานิดหน่อยนะครับหน้าราคานิดหน่อยวันนี้แนะนำให้เชียร์ ดาร์มสตัดนะครับอย่ามองว่าดาร์มสตัดนั้นได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับสถิติการเจอกันเมื่อครึ่งฤดูกาลแรกนะครับก็เป็นดาร์มสตัดนะครับที่บุกไปชนะซังเพาลีได้1-0นะครับแล้วก็ดูสถิติการเจอกันในช่วงหลังๆก็ดูว่าดาร์มสตัดไม่ได้เป็นรองซังเพาลีนะครับดูเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้เชื่อว่าดาร์มสตัดเล่นในบ้านน่าจะเบียดเอาชนะซังเพาลีได้นะครับคู่นี้เล่นกันในเวลา 6:30 ของบ้านเรานะครับแต่วันนี้เชียร์ดาร์มสตัดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับท่านใดสนใจอยากฟังทัศนะดีแบบนี้เข้ามารับฟังได้นะครับนอกจากผมก็ยังมีสปิโนซ่าแล้วก็แมวเพชรมาแบ่งปันทัศนะกันด้วยคืนนี้ก็ให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ